เมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2565 พันเอก มงคล หอทอง รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ร่วมกับคณะพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 2 และสโมสรโรตารีอุดรดุษฎี เดินทางไปยังสมาคมคนตาบอดจังหวัดอุดรธานี เพื่อมอบปฏิทินแบบตั้งโต๊ะสำหรับจัดทำหนังสืออักษรเบรลล์ให้กับผู้พิการทางสายตา และมอบเครื่องอุปโภค-บริโภค ตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบกที่มีดำริให้เชิญชวนกำลังพลของกองทัพบก และประชาสัมพันธ์ให้ครอบครัวของกำลังพลรวมถึงประชาชนทั่วไปได้ร่วมบริจาคปฏิทินตั้งโต๊ะเก่าสำหรับนำไปมอบให้กับโรงเรียนสอนคนตาบอดต่างๆทั่วประเทศ ในการจัดทำหนังสืออักษรเบรลล์สำหรับประกอบการเรียนการสอนของนักเรียนผู้ที่มีความพิการทางสายตา นอกจากนี้ยังได้สนับสนุนเครื่องอุปโภค-บริโภค อาทิ ข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม เพื่อเป็นการช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้พิการทางสายตา อีกทั้งยังเล็งเห็นถึงผลกระทบของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยได้แจกจ่ายแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยเพิ่มเติมให้กับผู้พิการทางสายตา และเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรที่ได้อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่ ณ สมาคมคนตาบอดจังหวัดอุดรธานี